รอยไทย ใครทำก็อร่อย
กลับมาติดตามอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของไทยนะคะ ซึ่งเยาวชนไทยนั้นก็สามารถคว้า สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน แล้วก็ หนึ่ง เหรียญทองแดง ในการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาขาฟิสิกส์นะคะ โดยตัวแทนเหรียญทองก็ระบุค่ะว่าระบบการศึกษาของประเทศไทยนั้นยังล้าหลังเมื่อเทียบกับหลายประเทศค่ะ คณะผู้แทนประเทศไทยในการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาขาฟิสิกส์ทั้ง ห้า คนนะคะก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ว หลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันที่เมืองทาลินและตาตูประเทศเอสโตเนีย ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะคะก็มีตัวแทนประเทศต่างๆเข้าร่วมการแข่งขัน แปดสิบเอ็ด ประเทศจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คนโดยไทยนั้นได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน สาม คนค่ะ ได้แก่นายณัฐนันท์ ตันติวัสดาการ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นายประภพสวัสดี โรงเรียนเตรียมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และนายพุทธิพงศ์วรสรัน โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ ส่วนเหรียญเงินนะคะจำนวนหนึ่งเหรียญได้แก่นายพงศพักสวัสดิรักษ์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และเหรียญทองแดงจำนวนหนึ่งเหรียญค่ะ ได้แก่นายสุพนัทธนสิน โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ สำหรับตัวแทนที่ได้รับเหรียญทองค่ะ กล่าวว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง แล้วก็ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกหน่วยงาน พร้อมกับระบุนะคะว่าเขาใช้เวลากว่า สอง ปีในการเตรียมความพร้อม ซึ่งเขาเห็นว่าหลักสูตรของการเรียนของไทยนั้นยังต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆค่ะ
ก็จากที่ไปแข่งอะครับก็ได้คุยกับเพื่อนต่างชาติหลายประเทศอยู่ครับคือผมรู้สึกว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาเตรียมตัวกันน้อยมากอย่าง เพื่อนผมที่อยู่โปรโปรตุเกสอะครับเขาก็เตรียมตัวแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็มาสอบเองแต่ว่าเขาได้เหรียญกันแล้วอะครับคือแต่เราต้องเตรียมตัวถึงสองปีอะคือผมรู้สึกว่าหลักสูตรการเรียนการสอนในประเทศไทยอะครับมันยังค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานของต่างชาติอะครับ คือเหมือนกับเขาเรียนในห้องเรียนเขาก็สามารถมาแข่งได้แล้วครับแล้วก็แบบติวเข้มอีกนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ทางด้านของนายยงยุทธพฤกษ์มหาดำรง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี Intertrade จำกัดนะคะ กล่าวว่าทางบริษัทนั้นเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนไทย ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนรายเดียวที่ให้การสนับสนุนโครงการส่งเยาวชนไทยไปแข่งขัน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ โอลิมปิกระหว่างประเทศ โดยสนับสนุนเงินกว่า สิบ ล้านบาท ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสนับสนุนตั้งแต่ช่วงแรกนะครับตั้งแต่ทางผู้แทนประเทศไทยเนี่ยจะไปแข่งขันนะครับโดยที่ต้องเราก็มีในเรื่องของ Pocket Money ที่ให้นะครับแล้วก็ตัวแทนประเทศไทยเนี่ยเมื่อไปแข่งขันและกลับมาแล้วเนี่ยใครที่ได้เหรียญต่างๆนะครับเราก็จะมีรางวัลนะครับเป็นรางวัลเนี่ยที่ให้กับตัวแทนประเทศไทย ส่วนตัวแทนประเทศไทยท่านไหนนะครับที่ไม่ได้รางวัลเนี่ยเราก็ยังมีเงินนะครับสนับสนุนเพิ่มต่อให้ รวมถึงในปีนี้นะครับก็เป็นปีหนึ่งที่เราก็มีกิจกรรมพิเศษเพิ่มขึ้นก็คือว่าเราจะมีทีมงานนะครับที่เข้าไปเนี่ยร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆ แล้วก็เรียกเอ่อเรียกว่าไปสร้างขวัญกำลังใจ แล้วก็ไปสร้างความรับรู้นะครับในโรงเรียนนั้นๆ
สถิติในการแข่งขันสาขาฟิสิกส์โอลิมปิกระหว่างประเทศนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ผู้แทนประเทศไทยทำผลงานได้ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญรางวัลนะคะ ซึ่งก็แบ่งเป็น สิบเก้า เหรียญทอง สิบเก้า เหรียญเงิน แล้วก็ สิบสอง เหรียญทองแดงค่ะ